계속 운전만 해.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเด้อนะจ๊ะ ที่จะเห็นฉันมาเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่า
ถ้าเราจะร้องเพลงของวงที่เราจะ react วันนี้ทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าวันนี้เรากลับมากับคอนเทนต์ที่จะพูดเลยว่าเป็นคอนเทนต์ rare นะ
ยังไงอ่ะ
1 ปี 1 ครั้ง
เออเอ้ามันก็เป็นคอนเทนต์มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
คอนเทนต์ rare ไง เพราะมันคือการกลับมาของรายการเคลียร์คลังนั่งรีค่ะ การที่เราพูดว่าคอนเทนต์ rare มันเป็นแค่ข้ออ้าง ความเป็นจริงคือขี้ขานตาย
ไม่มันก็
ไม่ใช่ มันเวลาไม่ว่างว่างไม่ตรงกันแต่อยู่ห้องเดียวกันนะ
เออ ไม่หมายถึงว่าในช่วงปีที่ผ่านมามันเกิร์ลกรุ๊ปเยอะแล้วก็หลายวงหลายเพลงมันแบบ
ใช่มันเยอะจริงใช่ มันเยอะขึ้นมาก
โน่นนี่นั่นอืม
นะคะ ซึ่งก็เวลาว่างของเราสองคนไม่ตรงกัน แต่ว่าเราอยู่ห้องเดียวกันนะ แต่ว่าเราไม่ตรงกัน ไม่ใช่ทุกคนคือช่วงก่อนหน้านี้ฉันแบบทำงานแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ทำงานหมายความว่าตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้
คือมันก็แบบว่ายุ่งหลายอย่างก็เลยแบบ manage เวลาไม่ได้ในการที่จะมาถ่าย reaction แบบวงที่เราจะเอามาวันนี้
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เทนนี้ร้องทำไมก็ไม่มีเวลาตัดเหมือนกันใช่มันยุ่งมากมันแบบวุ่นวายมากนะคะ
คิว
แล้วก็ไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ก็เลยแบบงั้นเอารายการนี้กลับมาดีกว่า มันก็เป็นรายการเคลียร์คลังนั่งรีที่แบบจะเอาเพลงที่เราไม่ได้ถ่ายเนี่ยกลับมาไม่เคยถ่ายไม่ได้ฟังทีไม่ได้ถ่ายทีอะไรแบบเนี้ยเอามา
อืม
reaction รวมกันในรายการเดียวไปเลย
เออ
นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเกิร์ลกรุ๊ปแบบคับคั่งมาก ซึ่งเคลียร์คลังนั่งรีก็อาจจะต้องใส่ ดอกจันไว้นิดนึงว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปซะส่วนมาก
อืม
เนาะก็คือวันนี้เราก็จะมีวง STAYC Teddy Bear นะคะ แล้วก็มีCherry Bullet ที่เป็นวงลูกรักของฉันจะรักอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกัน
เฮบูเลต
แล้วก็มี Purple Kiss แล้วก็มีFIFTY
อืม
FIFTY แล้วก็มี
อืม
HI-KEY นะคะ Triple S ด้วยใช่
ไวเอส
6 วงจุกๆ ไปเลยวันนี้นะคะ ซึ่ง 50 50 อ่ะ ไปที่ 50 50 กันต่อนะคะ ซึ่ง
อืม
50 50 ก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ป4คนที่เดบิวต์เมื่อปีที่แล้วนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วกับ
อืม ไม่เคย
ไม่เคยฟังใช่ไหม
รับรู้ไม่เคยรู้เลย
ใช่มีคนมาขายอยู่ ก็คือยายซาแซงนั่นแหละเอามาขายว่าเจอไปฟังบั้มเพลงดีทั้งบั้มเลยนะบอกว่าดังทั้งบั้มเดี๋ยวมีโอกาสได้ทำแน่
อืม แต่ first single อัลบั้ม
ใช่ มีโอกาสได้ทำแน่ว่าอะไรแบบนี้นะ แล้วก็นั่นแหละก็เอามาแนะนำแล้วฉันก็เลยแบบรู้จักชื่อวงนี้ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้แบบเคยฟังเพลง
อ่า
แล้วก็คราวนี้นางก็กลับมากับเป็นเพลง Cupid เป็นมินิอัลบั้มอันแรกแบบอันแรกอ่ะfirst single album ใช่ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ย มันมีเพลงก่อนหน้านี้นี่ก็คือเพลง Higher กับเป็น EP แรก The 50 นะคะ ซึ่งความหมายของวงก็จะเป็นประมาณว่า
อืม
ใดๆมีความเป็นไปได้หมด 50 50%อ่ะ เออก็เป็น 50-50 ไง50% คุณก็จะรักฉันอย่างน้อยก็แบบคุณไม่รักฉันแต่ก็มี 50% ที่คุณจะต้องรักฉันอีกอะไรประมาณนี้นึกออกไหม
อ๋อ
ความหมายวงดีเดี๋ยวเราไปดูเพลงของ 50-50 กับเพลงเดบิวต์กันก่อนดีกว่า คอนเซปต์มันมีความเป็น fairy อยู่ประมาณนึงเดี๋ยวเราไปฟังเพลง Higher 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 กันเลยค่ะ Let's go
อันนี้คือเคยฟังแล้วเหรอ
ไม่เคย
อ๋อ เมื่อกี้คือ
ร้องเองแต่งเอง
อ๋อ เก่งอ่ะโปรดิวเซอร์มือทอง มันอยู่ใน อะไรสักอย่างที่เป็นแบบ
ของวงกตนะ ส่วนหน้ามอสป่ะ
มอไหน The Maze Runner ได้ป่ะ
เออ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
Yeah.
อืม
다른 설렘 내게 올 땐 머릿속이
ทำไมอยู่ดีขนลุกอ่ะ
빛을 이루지. 맘이 어때 Every day 꿈을 꾸는 걸까
อืม
เหมือนจะดีเลยอ่ะ
웃음 짓게 돼 더 솔직하게 날 말하고
โหเล่นเสียงสุดๆแบบว่าไม่มีดนตรีแบบดนตรีน้อยมาก
손 잡은 그 다음 다음 더 높이 떠올라 cloud cloud 너와 나 이 순간
ฮะไม่ใช่เดิมแล้ว
Love feeling
โอ้
기분 타고
ทำไมกูขนลุกตลอดไม่หยุดนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็น ใช้ อะไรบ้าง
또 다른 곳으로
ฉันเอา vocal แบบเสียงวงต้องดีมากๆทุกแบบทุกคนแน่เลย
นี่ใส่มากเลยอ่ะ
데리고 가줘 둘만의 시공간 소중한 이 시간 You keep me in the flow
หน้าเหมือนคนไทยเลยคนนี้
터뜨려는 popping like candy 레몬처럼 짜릿한 맛 너와 내가 눈이 마주쳤을 때 이끌려 너의 chocolate flavor
ช็อกโกแลตเฟ
emotions 너와 내가 만든 new wave 좋아 모든 게 다 완벽해
ว้าว
Oh, I'm loving this feeling.
อะไรอ่ะเนี่ย
โหเหมือนล่องลอย
기분 타고 높이 올라가 High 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 we fly 구름을 갈라 두 발 아래 작아지는 세상이 보여
น้องหน้าเหมือนลิศ อายฝั่ง
You take me high You take me higher
ทำไมเคป๊อปทำ MV ดีทุกค่ายเลยว่าหลังๆอีดอก ฮะ
You take me high
แล้ว
You take me higher
อืม
You take me high, high,
งงมาก
ทำไมมีเข้ากับเพลงสุดเลยอะแบบโอ้โหสบายตาสุด
달콤한 이야기
โอ้เสียงอะ
은 바로 너야.
แต่เขาแบ่งไอ้นั้นได้ดีนะแบ่งแบบ position อะ คือก็พอรู้ว่าใครเป็น main ร้องอะ
Love the feeling
เพลงดีอ่ะ
우리 기분 타고 높이 올라가
ฉันชอบเซ็ตชุดขาว หมายถึง costume นะ costume ดี
세상이 보여
ๆโอ้เพลงไม่แย่เลยอะ
You take me high, you take me higher, you take me high, higher, higher. You take me high, you take me higher, you take me high, higher, higher.
เรากลับมา เปิด
High, high, high.
โอ้
ดี ดีนะ พี่พศชอบ พี่พศอีกเป็นไงบ้าง สำหรับความรู้สึกหนู
เธอมัน บอกตรงๆนะว่าจะกลับไปฟังอีกรอบนึงเพลงนี้
ใช่ มันให้ความรู้สึกว่าเราล่องลอยอยู่บนปุยเมฆถึงแม้ว่าเราควรจะเดินในนาก็เถอะ
ฮะ <laughs> ไม่ครับเป็นเมฆ
เฮ้ยแม่เดี๋ยว
อย่างเดียว
จริงแล้วก็เสียงดีมากเป็นวงที่ มันด้วยความสมาชิก4คนด้วยแหละเราก็เลยเห็นชัด airtime ทุกคนชัดแต่ว่าเพลงอะดีอะ ชอบเคป๊อปตอนนี้จังแบบ คอนเซ็ปต์ไม่ซ้ำกันเลยที่เรารีมาเมื่อกี้
ฮ่า
อยู่ที่คนเลือกฟัง
ไปดูละ
เดี๋ยวไปฟังเพลงในอัลบั้มดูว่า หมายถึงไปฟังทีหลังนะเราไปฟังดูแกเพราะมันรู้สึกได้ว่าเหมือนจะดีอ่ะดีเลยอ่ะ MV ก็โอเคอ่ะคือเข้าใจใน
MV ไม่จนเลยอ่ะ
ในมุมของค่ายเล็กนะแล้วก็คอนเซ็ปต์มันก็เอามาใช้ได้ด้วยมีความแบบถึงแม้ว่า CG มันอันนั้นแต่ว่าด้วยยุคความเป็น Y2K ต่างๆมันก็เลยรู้สึกว่า ก็มองข้ามจุดที่มัน
CG ไม่ดูยัดด้วยอ่ะ
ดีมากดีมากเลยอ่ะ เพลงฟังเพลินได้โชว์
ตอนนี้ Cupid
หัวข้อเต็มที่เลย
ตอนนี้ Cupid ค่อนข้างจะหนักใจนิดนึง
ว่าจะเป็นอย่างไรเหรอเดี๋ยวเราไปดู Cupid ดีกว่าเพลงเป็นเพลงโปรโมทล่าสุดเลยซึ่งก็เหมือนก็เห็นผ่านตาว่าเพลงดีเหมือนกันก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะตอกย้ำภาพลักษณ์ของวงได้ชัดขึ้นหรือเปล่าไปค่ะ เธอจำได้หมดแล้ว ในครั้งแรก โอ้
내 주위는 어
เหมือนเพลง
ถ้ามาแนวนี้ก็
วีกันเลยเหมือนเพลงแบบ
เอาไปเถอะ
พูดไม่ถูกว่ามันเพลงแบบว่ายุคแบบ นั้นน่ะ
I'm feeling
คือจะเป็นยุค2000ก็ไม่เชิงอ่ะเธอมันเป็นเพลงแบบแต่มันก็ว่า2K ป่ะแบบ
อาจจะให้ไว้แบบนั้นแหละ
숨기고 싶어
ไว้ฉันหรือเปล่า ชอบมากกับการไปกดตุ๊กตา
เป็นตัวเองเลยเหรอ
เป็นตัวเองเลยเมื่อกี้หาเลิกเมละคนกดแล้วเมื่อกี้
정말 stupid 보여줄게 숨겨왔던 love isn't real. Cupid is so dumb. 또 꿈길을 걷는 everyday 눈 뜨면 다시 또 flew away.
ชอบคนมีเสียงแบบนี้จัง ถ้าชอบคนมีเสียง unique อะเธอเสียงแบบ
만큼 짜릿한
นี่ชอบคนนี้มากเลยจำหน้าได้ทำไอ้ดอกตลก
I'm so lonely. 매일 꿈속에
เขาเป็นคนแรป
서 kiss me 다시 crying in my
อยากได้หรอ
포기할까봐
ดนตรีก็มีความเป็น 80อะมีความ city pop อยู่ประมาณหนึ่ง
มาละ
I give a second chance to Cupid. 날 믿은 내가 정말 stupid. 보여줄게 숨겨왔던 love isn't real.
อ่า
Cupid is so dumb. I'm so lonely, hold me tightly. 짜릿한 거 warning, really got me truly. 내게
มีพอเป็นงานใส่แรปมาใน part ที่แบบหลัง hook สองอะนึกถึง gen สองเลย
It's not a job to give it to me right now. No one
แต่มันเอาอยู่นะ
You know, hey, da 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 don't boy. 꿈속에 매일 밤
ทำไมคิวปิดอิสโซดำวะ
แต่เขาชอบทำอันนั้นเนาะเขาชอบทำ MV ก็เป็น contrast กับคอนเซปต์นิดนึงอะ เหมือนตอนเพลงเดบิวต์อะที่เป็นเซตเขาวงกตนะ
เออ
ก็จะ contrast กับ mood เพลงประมาณนึงอะ มันจะมี
ไม่ก็มาอีก
mood นี้มา
날 믿은 내가 정말 stupid. 보여줄게 숨겨왔던 love isn't real. Cupid is so dumb.
เอามาอยู่ในเพลง
날 믿은 내가 정말 stupid. 다시 한번 못 들은 척 기회를 줄게. Cupid is so dumb.
ค่อนข้างชัดว่ามาแนว mood fairy แบบ
Fairy แบบความเป็นจริงแล้วนะเธอ fairy แบบอยู่บนโลกความเป็นจริงอะ ไม่ fairy จ๋า
หน้าเหมือนจียอนเทียร่าเลย
โทษโทษหน้าเหมือนแป๊บไงอาเมื่อกี้ คิดในใจ
ตาน่าจะเป็นตาแหละชนะตาตู อ่ะ
อ่ะ
จบละเป็นยังไงบ้าง
ไม่แย่
ไม่แย่
ไม่แย่เลยแต่ว่าแค่เพลงแรกมันฟุ้งแล้ว
ฉันว่าเพลงแรกมัน catchy กว่าเพลงแรกมันดูแบบอันนั้นกว่าแต่อันเนี้ยฉันสัมผัสได้ว่าถ้าไปฟังแบบ
เออ ก็ไม่แย่
ดูรายละเอียดเยอะๆอาจจะติดเพลงนี้มากกว่าเหมือนตอนฉันฟัง
อืม
V Live Brave Girl ครั้งแรกอ่ะอ๋อก็โอเคก็นั้นอะแต่พอไปฟังแล้วโอ้โหแบบดีมากแบบว่าแต่ละท่อนมันดีอะเพราะว่าเราไปฟังรายละเอียดมันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยดีเลยเป็นอีกวงที่น่าจับตามองใครที่ชอบ
อืม ดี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 เลย
mood ประมาณนี้
ฉันทัดตั้งแต่นั้นแล้วอะชื่อความหมายวงแล้วอะ
อื
ก็แบบโอ้แบบโอ้เออคิดได้ไงเนาะอะไรเงี้ย
ม ใช่ก็ดีอ่ะ
ดี
ก็ support แล้วก็ไปฟังได้เป็นอีกหนึ่งวงจริงๆเหมือนรายการนี้เราแบบเอาเพลงเอาวงที่แบบจากค่ายเล็กมา react กันเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีค่ายใหญ่มาแหละ
เออ
เต็มตัว
ค่ายไหน
รับแรงกระแทกให้ดี <laughs> ก็จบไปแล้วการ reaction เนาะซึ่งก็ตามนั้นแหละก็ตามนั้นแหละคืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
ก็ยังไอ้นั้นอยู่ยัง
ยังค้างเหรอ
Play on the world ยัง นั่นแหละก็ใครที่แบบที่ไหนกับเพลงต่างๆมากซึ่งเอาจริงๆเราก็ทำเต็มที่มากนะกับการ reaction ดังๆนะ กับการ reaction แบบเคลียร์คลังเพราะว่าปกติอาจจะเป็น แบบว่าเหมือน react แค่ผ่านๆไปคลิปแยกหมายถึงว่าแบบถ้า
คลิปแยกแคปแยก
react แบบมารวมกันจะผ่านๆไปอะไรประมาณนี้แต่ว่าสำหรับฉันอยากให้มันเต็มที่ทุกอันเลยแบบว่าไม่ให้รู้สึกว่า react ผ่านๆไปอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเต็มที่ก็ฝาก
อืม
ดูรายการเคลียร์คลังกันด้วยแล้วก็แชร์กันด้วยนะคะว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็ใครชอบเพลงไหนที่สุดในบรรดาที่เอาเปิดมาทั้งเนี้ย คอมเมนต์มาคุยกันแล้วเดี๋ยวฉันจะ
ต้องบอกได้เลยว่า
ใครที่ยกให้ Play on the World เป็นที่หนึ่ง
ฉันจะ
ฉันจะไปถาม คอมเมนต์ถามว่า
ว่า
เพราะอะไร เพราะอะไรเดี๋ยวนี้เลย แต่ฉันมีนั่นแหละคือไม่ได้จะไปตบเขานะแต่ว่าเขาอาจจะมีบาง part อยากไปดูมุมมองว่าทำไมถึงแบบว่าชอบเพลงนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มุมมอง
subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ
แล้วก็ EP 3จะมีใน
ปีหน้า
ปีหน้าด้วย
ให้ฉันออกจากงานก่อน
ไม่ให้ฉันเข้างานใหม่อีกรอบนึง
<laughs> ก็เดี๋ยวว่ากัน EP 3อาจจะไม่มีแล้วหรือเปล่าเพราะว่าจะพยายาม manage เวลาให้ทันมั้ง ไม่รู้นะ กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอดูนะคะฝาก EP ต่อไปด้วยถ้ามีหรือว่ากลับไปดู
เบลก็ไม่รู้เหมือนกัน
EP เก่าก็ได้นะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันที่หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ให้พูดชื่อวงที่เราชอบเพลงที่สุดดีกว่า ที่ react ไป
อืม
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม 50 50 อะไรนะ
ไฮตี้ ไฮตี้เลย
ไฮคีกับ 50 เหรออ๋อสองอันใช่ไหม
เออ ไม่ เล่นมุก แต่ใช้ฟิฟตี้
เป็นที่อะไร
Play on the world. That's what I want. That's what I want.